สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวคลิปนะคะใน TikTok เนาะจากหลักร้อยแบบนี้นะคะ ให้เป็นหลักหมื่นจะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะ เว็บไซต์ที่เราใช้นะคะก็คือ เค เอ็ม Social นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะเมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลทุกอย่างตามนี้ได้เลยนะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Google กันได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่มีบัญชีอยู่แล้วเนาะก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลย เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันตรงนี้เลยเนาะ และวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวนะคะคลิปของ TikTok ก็เลือกไปที่ TikTok ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการค่ะไปเพิ่มยอดวิวกันได้เลยนะ เสร็จแล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลยนะคะ เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป Copy Link นะคะวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอด แล้วก็จะใช้เป็นคลิปนี้นะคะ ก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาวางนะคะ และใส่จำนวนที่เราต้องการเนาะ เราจะใช้เป็น หนึ่งหมื่น นะคะ นี่ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นาทีเอง ค่าใช้จ่ายแค่ สิบห้า บาท จากนั้นให้กดสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมเลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลย ต่อมาในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีให้เลือกถึง สาม ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code ช่องทางที่สอง True Money Wallet และช่องทางสุดท้าย Cryptocurrency นะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลย และต่อมาในส่วนของประวัติการสั่งซื้อสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองเนาะ ก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการแล้วก็สถานะออเดอร์แจ้งให้ตรงนี้เลยนะ ในส่วนของบริการก็มีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube TikTok ไอ จี หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วย ตรงนี้จะรวบรวมทั้งเรทราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดและก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ และต่อมานะคะ ในส่วนของการติดต่อแอดมินสำหรับใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้าการชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆเนาะ สามารถที่จะเข้ามาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลย ก็จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะคะ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยเนาะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ลองเข้ามาใช้งาน ลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดวิวของเราอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่ วิวเนาะ ขออนุญาตลองอีกรอบหนึ่งนะคะ และนี้นะคะจากแค่หนึ่งร้อยจากแค่หนึ่งร้อยสามสิบสี่วิวเมื่อกี้เนาะตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย วิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจบริการดีๆแบบนี้ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์แล้วเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลยนะ และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ